สวัสดีครับ เราอยู่กับนารูโตะเหมือนเดิม <coughs> ต้องเล่นต่อคุณผู้ชม <laughs> นานๆมาทีครับ ก็ต้องนานๆหน่อย เดี๋ยวรู้สึกว่าผมจะได้ไอ้นั่นนะ อยู่ไหนวะนี่ไง มันได้หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้เริ่ม อะไร ยังไม่ได้เริ่มอะไร เอ้า มันก็ต้องรับได้ไหมอะ ยังไงวะ งง อ๋อ แล้วมันมีซาสึเกะ มันมีซาชูเจ ซาสึเกะเพิ่มเข้ามาแล้ว
พันปักษา
พันปักษา โอ้ย โคตรเร้าใจ ผมคิดว่าไม่น่าได้ว่ะ ดูทรงแล้ว โอ้ย นารูโตะไม่อยากได้เว้ย โหมดเซียน โหมดเก้าหาง โคตรสุดเลยว่ะ เหี้ย ครับ เราก็สายฟรีอะเนาะ เราก็ต้องฟรีๆต่อไปนะ <laughs> ต้อนรับจับคู่อัตโนมัติ โหมดนี้นะ โอเค ไป ต่อเลย สายฟรีครับ สายฟรีก็ โหมดจัดอันดับสุ่ม สายฟรีก็ต้องทำใจครับ ได้อาหารหมามานะครับ เฮ้ย โอ้โห สกินวิ่งจิ้งจอกเก้าหาง โหมดทั่วไป หมู่บ้านรวมตัว เป็นนารูโตะ
ได้ปืนแล้ว
เอ้า นี่กูเล่นโหมดธรรมดาเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าออกเสียอะไรดูดิ บทลงโทษ หักคะแนนความดีความจำเริญ <laughs> ขอโทษ กูขอออก เดี๋ยว กูเล่นเก้าหางไม่ใช่เหรอ โหมดจัดอันดับ เนี่ย อ๋อ คือต้องเล่นคนเดียว คือต้องเล่นคนเดียวด้วย ไอ้สัตว์ คู่ไม่ได้เหรอ เป็นคู่ก็ไม่ได้ โอ้ มึงควายกูเนี่ย หึ อ๋อ คือต้องเล่นคนเดียว ป่ะ ไม่โหดไปเลยเหรอบางที มึง แม่มึงไอ้เหี้ย โอคาเงะมาแล้ว ขอไปนะคุณผู้ชมแม่ง มันให้ผมเล่นคนเดียวแม่งเฮ้ย โอ้ย เก้าหาง เสียงแม่งโคตรเร้าใจเลย โคตรเร้าใจเลยว่ะ เอ้ยเดี๋ยว ไปถึงหรือเปล่าวะ ไปถึงโอคาเงะไหม หมู่บ้านนารูโตะแม่ง จิ้งจอกเก้าหางมันเหยียบน้ำแข็งแล้วคุณผู้ชม มันเหยียบน้ำแข็ง ยิงไปไหนอะ ยิงไปหาใครวะ ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย เอ้ย ดีดีดี เอาดีดี เอาดีดี กูจะไปถึงหมู่บ้านโอคาเงะไหมเนี่ย สัตว์ตกน้ำตาย เวน เอาไม่ใช่น้ำนี่ เฮ้ย น้ำกลายเป็นน้ำแข็งครับ น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง ไอ้เหี้ยน้ำหมอก เออ อะไรตามหลังกู อะไรตามหลังกู <laughs> อย่า มีคนตามหลังมาว่ะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน อ้าว สวยดีครับแบบนี้ เกือบโดนฆ่าตายแล้วเมื่อวานนี้ หมู่บ้านโอคางิ โอคางิ มาดูอีกดิ ที่พำนับของโอคางิ กูจะโดนหมอกชนตายไหม ไม่ โอ้โห เยอะจังวะ เอ้ย อยากเห็นหมู่บ้านโอคาเงะดูดิ เอ้ย ไม่ใช่หมู่บ้านดิ ที่พำนับของโอคางิ โอ้โห มีด้วย อะไรเนี่ย กูมาเดินเล่นนะเนี่ย กูยังไม่ได้มาเล่นนะเนี่ย อุ้ย ทำโคตรเหมือนเนาะ สุดยอดเลย กระโดดลงได้ด้วย สวย เก้าหาง ผมมาเดินเล่นนะคุณผู้ชม <laughs> จงทำใจ เฮ้ย มันให้เราสำรวจบ้าน หมู่บ้านได้เลยเหรอ ดีว่ะ เย้ย โอ้ โดนเลย ฮิว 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 ฮิวเลือดด่วนครับ อ๋อ โอเค เติมเลือด เติมของ ที่ผมมาเล่นผมอยากเห็นไอ้ตรงนี้แหละนะครับ ที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ย ไม่ใช่อะไร <coughs> ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะครับ เตรียมดาวกระจายไว้ มีตู้ด้วย มีตู้ด้วย <laughs> ตู้ฮะ ตู้มา มีอะไรซื้อบ้าง มีแจกฟรีด้วยนะ ไม่เอา ได้มาละ ของดี ของดี เดินชม เดินชมเมืองไป มีถึงป้าซึนาเดะนะครับ มีถึงโอคาเงะ ซึนาเดะ กระสุนวงจักรนี่ ไม่ เอาคาถาเพลิงดีกว่า พันปักษา เอาไว้ก่อน หลายเรื่องเว้ย เฮ้ย กูตกใจหมดเลย ไป ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ไปดีกว่า มีร้านราเมง ร้านราเมง เดินผ่านร้านราเมงว่ะ คลิปนี้เรามาทำอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย กินได้เหรอ เฮ้ย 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> หมอกมันมาแล้ว มันมาแล้ว วิ่งด่วนครับ วิ่งด่วน เฮ้ย เอ้า ชิบหายแล้ว เอ้า เอาเหี้ย ขึ้นยังไง เอ้า มันไหลละ มันไหลละ อะไรอ่ะ เอา มันขึ้นยังไงวะ เย็ดแม่ กูตาย ขึ้นเร็ว ลงแรงแม่งลงได้คนเดียวไอ้เหี้ย ไอ้สัส หมอกมันอยู่แถวๆนี้ โอเค แถวนี้แหละ ถ้ามีใครมากูจะสู้ได้วะเนี่ย คิดอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งมีคนมาแล้วเว้ย สู้ไม่ได้นะ ถือปืนไว้ดีกว่าวะ เพื่อความปลอดภัย ก็ถือว่าสำรวจได้นานนะครับ สำรวจได้นานอยู่พอสมควรนะ อยู่ได้นานสักระยะหนึ่งเลย โอเค ดวงตาเหอระห่ำ ขับรถ ไม่มีคนเลยเหรอวะ เฮ้ย เอาบุกเลย เฮ้ย เบรก ไม่มี ไอ้เหี้ยไม่มี เอ้า มีอยู่นี่หว่าแล้ววะ เป็นแค่บอท อย่าไปกลัวมัน บอทโง่ๆ ไม่มีอะไรหรอก แป๊บเดียวก็วิ่งหนีแล้ว ไม่โดนไอ้เหี้ย ไม่โดน จะวิ่งขนาดนั้นสิ มานี่ก่อน กระทาไฟ เอาอยู่เฮ้ย เหี้ย มันจะไม่ตายจริงๆเหรอวะ เออ มันจะอึดไปไหนเนี่ย โอเค อุ้ย เอ้ย ติดอะไรเนี่ย อ๋อ ทำไมหิมะตกวะ หิมะตกอะไร รับทั้งหมด อะไรอะ กล่องสงครามเลเวล2โอเค ขออภัยข้อความเข้า แล้วผมก็โดดลงมาตรงนี้นะ มีคนเห็นกูไงประเด็นอะ เฮ้ย เหี้ย สวย แม่งเอ้ย เล่นกูแล้ว แม่งเอ้ย ข้อความเหี้ยมาก นะครับ ผมอยู่ข้างบนนี้นะ แล้วมันยิงผมมันโดดลงมาไง ข้อความก็ตึกพอดีเลย ขออภัยครับคุณผู้ชม มันจะเป็นต้องตัดออก กูก็เกลียดเกลียดออกอีกแม่งเอ้ย ไหว น่าจะเป็นบอทนะครับ ไม่มีอะไรมากหรอก หวัง เผด็จศึก ขอบคุณครับ เอามีดมา มันต้องมีคนน่ะ มันต้องมีคนสักคนน่ะ ที่ผมเอามันไม่อยู่ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับ มีโดรนด้วย เผด็จศึกอะไรวะ มันต้องอยู่แถวๆนี้เหรอวะ เลเยอร์มันมาแถวๆนี้ละ เลเยอร์ด้วยนะ <laughs> เลเยอร์คืออะไรวะ สัตว์ โอ้ อยู่ไหนวะ เฮ้ย เหลือแค่3คน 3คน รวมเราเป็น3คน เออ เฮ้ย เห็นแล้ว คาถาไฟ อันไหนสวย เอา เอา แม่งเอ้ย แล้วมันก็อยู่หลังกู กูไม่ได้ออก สัตว์ โอ้ มันหักคะแนนเยอะนะเนี่ย มันหักไอ้ตาที่ผมออกจากเกมนั่นแหละ กูจะเล่นด่านที่มันเร้าใจกว่านี้ไง ไม่รู้เป็นไร พอเจออะไรที่มันหนักๆแม่งไปไม่เป็นเลยนะครับ เจออะไรที่มันทำให้ติดหนึบแม่งไปไม่เป็นเลย อยู่กับที่เลยกู เฮ้ย พันปักษาบ้างดิ โอเค แต้มที่เราต้องทำต่อไปก็คือ100นะครับ 100เลย คือว่าโหดมาก จดหมายอะไรอ่ะ คำเตือนการละเมิด เราได้ตรวจสอบพฤติกรรมที่ละเมิดกฎเรา หากละเมิดอีก คะแนนของคุณจะถูกหัก ขอโทษไอ้เหี้ย กูไม่อยากเล่นด่านที่มึงเลือกให้กูไง ไม่ใช่อะไร เออ เอาอะไรนะไหนนะ เนื่องจากคะแนนความดีของคุณน้อยกว่า 95 คุณถูกจำกัดการเข้าถึงโหมดจัดอันดับ กรุณาเลื่อนเล่นโหมดอื่น อ้าวไอ้เย็ดแม่ อ๋อกูเล่นได้แค่โหมดนี้เหรอ สัตว์เอ้ย โอเค ละเมิดกฎมันทำขนาดนี้เลยเหรอวะ มึงเกินไป มึงเกินไปบางทีอะ โอเคครับ ให้มัน ผมก็อันนั้นด้วยแหละ คะแนนเหรอ อ๋อ รางวัลต่อเนื่อง เข้าสู่การรักษาทำให้คะแนน100ซึ่งสะสมเป็นจำนวนพัฒนา อ๋อ น่าจะเล่นตามปกตินั่นแหละ โอเค ผมต้องเล่นปกติก่อนดีนะ โหมดนี้ก่อนดีนะ โอเค ผมไปเก็บคะแนนก่อน เดี๋ยวกลับมา โอเค ได้สักทีนะครับ คราวหน้าผมไม่กล้าแล้วนะ ผมไม่กล้าแล้ว โอ้ มันหักคะแนนโคตรเยอะนะครับ คะแนนเยอะมาก <laughs> เล่นลงแรงไป2ตา โอ้ มันหักคะแนนทีไม่โคตรเยอะเลยนะ <laughs> ระวังไว้ ระวังไว้นี่ ไป ซากุระนี่ โอ้โห ก็อยากได้บ้างอะ โอ้ย สู้กันในหมู่บ้าน โคโนฮะ สวย อะไรนะ กระสุนวงจักรนี่ สวยค่ะ นี่หมาเที่ยงควาย เดี๋ยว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  นี่ ต้องปิดท้ายค่ะ เอาปืนนี้แล้วกัน โอเค โหหมดแม็กเลย หมดแม็กเลย เอ้ยหมดเงินเลย ใจเย็นนะรุ่นใจเย็นใจเย็น เหลือเวลาต้อง3วินะ มีแต่วัยรุ่นเลือดร้อนช่วงนี้ กระสุนวงจักรอยู่ไหนวะรอบนี้ ใจเย็นนะให้กูใช้กระสุนวงจักรก่อน กระสุนวงจักรจ๋า มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนบ่ เอ้า มึงรีบไปหาพ่อมึงเลย ไอ้สัตว์เอ้ย รีบไปไหนเนี่ย มันรีบไอ้พวกเนี้ย โอเค เรียนมาแล้วโอเค ไป
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ก่อนอื่น ด่วนเลยด่วนเลย เจ็บ คาถานินจา เอ้า ทำไมมันดูรีบๆไปพวกเนี้ย ผมก็ไม่แปลกใจหรอกนะ เพราะว่ามันมีอีเวนต์รีบเล่นรีบจบไง อีกอย่างกูเล่นกับคนด้วยแม่ง เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วย เอาคัมภีร์มา ไอซากุระอีเหี้ย ไม่มี โอ้ย เดี๋ยวอีกสักตาหนึ่ง ซากุระมันดูรีบเอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้ทีนี้มันดูเรียบๆอ่ะไอ้ดูรีบๆอ่ะ ไม่รู้รีบไปไหนอ่ะ ยังไม่หนำใจเลย เดี๋ยวไหนสักหน่อยครับคุณผู้ชมสักหน่อย แม่งซ่ากูเล่นยังไม่หนำใจแล้วมึงฆ่าเอาอ่ะ นะครับ
ถึงเวลาลุยแล้ว
ไม่จริงรถไซเรน ไปทางนี้ดีกว่า อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย นี่ อะไร เอ้ย ทำไปเล่นน่ะ มันคนนี่หว่า ว่าอย่ามันตายยากจัง เออ สวยค่ะ เฮ้ย กูก็อยากเล่นบ้างไอ้เวร เฮ้ย มันสู้กับคนครับ รอบนี้สู้กับคน <laughs> เอาเป็นปืนนี่แล้วกัน หมดตูดครับ โอ้ ใครมาขายของอ่ะ กูออกจากเกมไม่ได้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวหักคะแนนกู หักคะแนนก็ไม่ใช่เล่นนะมึง กว่าจะเล่นขึ้น กว่าจะเล่นเอาคะแนนของมันได้แม่งโคตรเยอะเลย โอ้ ขออภัยนะคุณผู้ชม ขออภัย ไม่ว่ากันนะ กูจะได้ ปิดมาแล้ว เออ โอ้ โอ้โห โอ้โห ตาย โอ้ มันเล่นปกติไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ เฮ้ย โอ้โห มันจะทำไปเล่นไม่ได้แล้ววะ กูก็จะมาลองพลังนารูโตะตำนานสักหน่อย เหมือนกูจะไม่ได้เล่นวะรอบนี้ ปืนอะไรแรงวะ ไม่รู้กูจะซื้ออะไรอ่ะ กูซื้อได้แค่นี้อ่ะ ยิ่งตายของก็ยิ่งดรอป
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
มาแล้ว เอ้ย เอ้ย มานี่ โอ้โห โอ้โห
ช่วยด้วย ช่วยด้วยนะ
โอ้ยสัตว์
กระสุนลงจับ
เออ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเหี้ย เอาดีๆ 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 เอาดีๆนะ สู้ๆนะ อย่า เฮ้ย เห็นไหม เห็นไหม เออ โอ้โห โคตรสุด สุดยอดเลย
ของอยู่นี่นะ
ของหนักๆแม่งไปเล่นดิ ก่อนอื่นมันก็ต้องเพิ่มอาวุธอุปกรณ์สักหน่อย สวย เอ้ย
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
เฮ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ กูเริ่มไม่อยากเล่นคาถาแล้ว อุ้ย โดด <laughs> สัตว์เอ้ย โอ้ กูแตก
ไปตรงนั้น
มันออกจากเกมไม่ได้ด้วยดิ
ช่วยด้วย
ออกจากเกมไม่ได้อะ <laughs> ออกแม่งแบน เดี๋ยวมันแบนคะแนนกูอีก เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เราวิ่งออกไปแม่งมันก็สวยเสยสวนเลย รอบสุดท้ายแล้วนะ สัตว์ ไอสัตว์รอบสุดท้ายแล้วนะ ทำไปเล่นไป แล้วกูจะเล่นอะไรอ่ะ เอาเห็ดมา วันนี้ก็ทำได้แค่นี้แหละ
ไปตรงนั้น
ว่าจะมาเล่นถ้าไม่ตายอะไรสักหน่อยแม่งมันจะไม่ได้เล่นแล้วรอบนี้ <laughs> มา หลบเอาเนียน เอาเนียนนะ เอาดีๆนะ รอบนี้ดีๆนะ พากันดีๆนะ <laughs> กูก็แพ้มาแล้วแม่งในโหมด
ไปตรงนั้น
Open World
ไปตรงนั้น
รอบนี้จริง รอบนี้ต้องชนะหน่อย ไมเคิลเบย์ อยู่ไหน อิ ยังไง ระเบิด เฮ้ย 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 ไปแล้ว เฮ้ย เอา อยู่ข้างๆกูก็ไม่บอก มึงเข้าไปทำไมข้างในมาช่วยเพื่อนอีเหี้ย แม่งไปวิ่งเล่นในข้างในตายห่า เรียบร้อย แพ้แล้วใช่ไหมแพ้แล้วนะ โอ้ อ๋อเราตัดสินยังมีอีกเหรอ <laughs> กูนึกว่าจบแล้ว เอาปืนที่กูเชื่อใจมาดิ กรอบโอเคโอ้เห็นมา การอัพของนี่มันแรงๆคิดว่านะ นี่ถือว่าแรงสุดแล้วเอาระเบิดมา ระเบิดคู่ใจ ระเบิดนี้ต้องได้ใช้แน่เลยไป รอบตัดสินแม่ง <laughs> กูจะรั่ว ยังมีอีกเลยเนี่ย ก่อนอื่นต้องเปิดด้วยระเบิด อะไร สัตว์ตกใจหมด เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้าทำไมมึงตาย ทำไมเกมแหลกๆวะ ทำไมแหลกๆวะ สวยครับ อุ้ยเหี้ยระเบิดระเบิดโอ้โห เอากูไปกิน โยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออเสมอกันวะเออ เออ เออ แตกหมดโอ้โห อีกคนหนึ่งมันจะสู้ไม่ได้วะ เอาเถอะ ดูเต็มที่แล้ว พอไต่ระดับขึ้นไปมันไม่ให้เล่นกับบอทไง แม่งไม่ได้ลอง skill อะไรเลยนะครับ โอเคช่างมันนะครับทุกคน เจอกันใหม่ช่วงต่อไป โอเคผมก็ต้องฟาร์มนะ โอเค ผมก็ต้องฟาร์มต่อไป โอเคครับพอละ เฮ้ยมีใครรับคุณเป็นเพื่อนเหรอ คำมาขอ อ่ะรับไป ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ